สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พลังงานชีวิต พื้นที่เล็กๆ ที่เต็มไปด้วยพลังบวก เพื่อเติมไฟ เติมแรงใจ และสร้างรอยยิ้มให้กับทุกวันของคุณ เพราะเราเชื่อว่า เมื่อใจมีพลัง ชีวิตก็มีพลัง ถ้าคุณพร้อมแล้ว มาร่วมเดินทางไปด้วยกัน เพื่อค้นพบความหมายใหม่ๆ ของการใช้ชีวิตไปกับพลังงานชีวิตค่ะ
สวัสดีค่ะ หากคุณเป็นคนขาดความมั่นใจในตนเอง มาฟังทางนี้ ความมั่นใจเป็นคุณสมบัติที่ทุกคนอยากมี แต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้โดยอัตโนมัติ ความมั่นใจไม่ได้หมายถึงการกล้าที่จะพูดเสียงดัง หรือการทำตัวเด่นต่อหน้าผู้อื่นเท่านั้น แต่คือความเชื่อมั่นลึกๆในใจว่าเรามีคุณค่า และเราสามารถทำได้ การสร้างความมั่นใจจึงเป็นการเดินทางที่ต้องใช้เวลา ความพยายาม และการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง 1. เข้าใจและยอมรับตัวเอง ความมั่นใจเริ่มต้นจากการรู้จักตัวเอง ยอมรับทั้งข้อดีและข้อบกพร่องที่มีอยู่ คนจำนวนไม่น้อยสูญเสียความมั่นใจเพราะมัวแต่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ลืมไปว่าทุกคนต่างมีเส้นทางและจังหวะของตัวเอง ลองเขียนสิ่งที่เราภูมิใจในตัวเองออกมาอย่างน้อยวันละ1ข้อ ยอมรับว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ และการมีข้อผิดพลาดคือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ 2. พัฒนาตัวเองทีละก้าว ความมั่นใจไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะการคิดบวก แต่เกิดขึ้นเมื่อเรามีทักษะและความสามารถรองรับ ตั้งเป้าหมายเล็กๆที่สามารถทำสำเร็จได้จริง เช่นการออกกำลังกายวันละ 15 นาที การอ่านหนังสือวันละ 10 หน้า เมื่อทำสำเร็จบ่อยครั้ง ความมั่นใจจะค่อยๆเพิ่มขึ้น เพราะเราได้พิสูจน์กับตัวเองว่าเราทำได้ 3. ฝึกการพูดและการแสดงออก หลายครั้งความมั่นใจหายไปเพราะเรากังวลกับการถูกมอง การฝึกการพูดหรือการแสดงออกจะช่วยให้เราไม่หวั่นไหวกับสายตาคนอื่นมากเกินไป ฝึกพูดหน้ากระจกหรืออัดเสียงหรือวิดีโอตัวเองแล้วฟังซ้ำ ลองเข้าร่วมกิจกรรมที่ต้องใช้การพูดในที่สาธารณะ แม้จะเริ่มจากวงเล็กๆก็ตาม 4. จัดการความคิดลบ เสียงในใจที่บอกว่าเราไม่ดีพอ เป็นศัตรูของความมั่นใจ ลองเปลี่ยนจากการวิจารณ์ตัวเองเป็นการให้กำลังใจแทน หากคิดว่าเราทำไม่ได้ ให้ลองเปลี่ยนเป็นเราจะลองทำให้ดีที่สุด เขียนประโยคสร้างพลังใจสั้นๆ แล้วอ่านออกเสียงทุกเช้า เช่น ฉันเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง 5. สภาพแวดล้อมก็สำคัญ การอยู่ท่ามกลางคนที่ชอบดูถูกหรือกดดัน อาจทำให้ความมั่นใจถดถอยโดยไม่รู้ตัว ในทางกลับกัน การอยู่ใกล้คนที่สนับสนุนและให้พลังบวก จะช่วยเติมความเชื่อมั่นได้มาก เลือกคบคนที่ทำให้เรารู้สึกมีคุณค่า หลีกเลี่ยงสิ่งแวดล้อมที่เต็มไปด้วยการเปรียบเทียบที่ไม่จำเป็น 6. ใส่ใจรูปลักษณ์และสุขภาพ การดูแลตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจ ช่วยสร้างความมั่นใจอย่างธรรมชาติ แต่งตัวให้สะอาดเรียบร้อยในแบบที่เป็นตัวเอง ออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอ เมื่อร่างกายแข็งแรงใจก็จะแข็งแรงตามไปด้วย 7. ฝึกความกล้า ลองผิดลองถูก ความมั่นใจไม่เกิดขึ้นถ้าเราไม่เคยเผชิญความท้าทาย การลองก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัย แม้เพียงก้าวเล็กๆ จะช่วยให้เรามั่นใจขึ้น ลองทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน เช่นการสมัครงานใหม่ การขึ้นพูดต่อหน้าคน หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ อย่ากลัวความผิดพลาด เพราะความผิดพลาดคือครูที่ดีที่สุด สรุป การสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน แต่เป็นผลลัพธ์จากการรู้จักตัวเอง การพัฒนาตัวเอง และการจัดการความคิดอย่างสม่ำเสมอ ความมั่นใจไม่ใช่การทำตัวเหนือใคร แต่คือการยืนยันกับตัวเองว่า เราเพียงพอและเรามีคุณค่าในแบบของเรา เมื่อคุณเริ่มเชื่อมั่นในตัวเอง ทุกการกระทำ คำพูด และสายตาที่มองออกไป จะเปล่งประกายพลังบวกที่ส่งต่อถึงผู้อื่นโดยอัตโนมัติ
คุณค่าในแบบของเรา ในโลกที่เต็มไปด้วยการเปรียบเทียบ แข่งขัน และมาตรฐานที่ถูกสร้างขึ้นจากสังคม หลายครั้งเรามักหลงลืมที่จะหันกลับมามองตัวเองว่า แท้จริงแล้ว เรามีคุณค่าในแบบของเราเอง โดยไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร ไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกคนพอใจ และไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบกับความสำเร็จ หรือเส้นทางชีวิตของผู้อื่น 1. คุณค่าไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นนิยาม หลายคนใช้เวลาทั้งชีวิตวิ่งตามเสียงปรบมือและคำชื่นชมจากภายนอก แต่ความจริงคือ คุณค่าของเรามิได้ถูกตัดสินจากคำพูด หรือสายตาของใคร หากแต่ถูกสร้างขึ้นจากการที่เรายอมรับ และเห็นคุณค่าในตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียนที่พยายามเต็มที่ พนักงานธรรมดาที่ตั้งใจทำงาน หรือเพียงคนหนึ่งที่พร้อมดูแลครอบครัว คุณก็มีคุณค่าในแบบที่ไม่เหมือนใคร 2. การเปรียบเทียบทำให้ลืมคุณค่า โซเชียลมีเดียทำให้เรามองเห็นชีวิตคนอื่นได้ง่ายขึ้น แต่สิ่งที่เราเห็นมักเป็นเพียงส่วนที่ดีที่สุดของพวกเขา การเปรียบเทียบชีวิตจริงของเรากับภาพที่คัดสรรมานำเสนอของคนอื่น จึงไม่ยุติธรรมต่อหัวใจเราเลย หากเรามัวแต่มองว่า ใครดีกว่า ใครสำเร็จกว่า เราอาจหลงลืมว่า ตัวเองก็มีความสามารถและความพิเศษที่ไม่แพ้ใคร เพียงแต่อาจไม่เหมือนกัน
3. คุณค่าเกิดจากการลงมือทำ คุณค่าไม่ได้มาจากสิ่งใหญ่โตเสมอไป แต่เกิดจากสิ่งเล็กๆ ที่เราทำอย่างตั้งใจทุกวัน การยิ้มให้คนรอบข้าง การช่วยเหลือเล็กน้อยโดยไม่หวังผลตอบแทน หรือการพยายามพัฒนาตัวเองทีละนิด ล้วนสร้างคุณค่าที่แท้จริงให้กับเราและสังคม เพราะคุณค่า คือการได้รู้ว่า เราได้สร้างสิ่งที่ดี แม้เพียงเล็กน้อย 4. การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ มนุษย์ทุกคนต่างมีข้อบกพร่อง ไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบ 100%แต่ความไม่สมบูรณ์นี่แหละ ที่ทำให้เราจริง และมีเอกลักษณ์ แทนที่จะตำหนิตัวเอง ลองหัดยอมรับว่า เราคือคนที่มีทั้งจุดแข็งและจุดอ่อน และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เรามีคุณค่าในแบบเฉพาะตัว 5. สร้างคุณค่าให้เติบโต คุณค่าในแบบของเราไม่ใช่สิ่งที่หยุดนิ่ง แต่สามารถพัฒนาและเติบโตได้ทุกวัน ยิ่งเราหมั่นเรียนรู้ ฝึกฝน และเปิดใจ คุณค่าของเราก็จะชัดเจนขึ้น และเมื่อถึงวันที่เราหันกลับมามองเส้นทางที่ผ่านมา เราจะพบว่า ทุกก้าวเล็กๆ ที่เคยก้าวเดิน ล้วนเป็นการต่อเติมคุณค่าที่ทำให้เราเป็นเราในวันนี้ สรุป คุณค่าในแบบของเราไม่ได้วัดจากการที่ใครจะมองว่าเราดีหรือไม่ดี แต่เกิดจากการที่เราเลือกจะยืนหยัดในสิ่งที่เป็นเรา ยอมรับในสิ่งที่มี พัฒนาสิ่งที่ขาด และภูมิใจในเส้นทางที่เรากำลังเดิน เพราะสุดท้ายแล้ว ความงดงามมิได้อยู่ที่การเป็นใครสักคนที่สมบูรณ์แบบ แต่อยู่ที่การเป็นตัวเราที่แท้จริง สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดถูกใจ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ